วิธีบัคปืน mk สิบสี่ บัคแม็กรีโหลด แม็กบรรจุ แบบเทพๆ ทำยังไง ทำไมต้องบัคสำหรับการทำบัคนะคะ มันคืออะไร ตอบแบบไม่ต้องคิดนานเลยค่ะ มันก็คือการโกงหรือการเอาเปรียบชนิดหนึ่งนะคะสำหรับคนที่ชอบสรรหาอะไรที่มันจะแหวก แปลกและสุดจะโกง แน่นอนว่าบัคก็อยู่คู่กับเกม บัคกับเกมเป็นของคู่กันจริงหรือไม่ เรามาดูวิธีการเอาเปรียบชาวบ้านกันค่ะคำเตือนเนื้อหาต่อไปนี้นะคะ อาจจะมีดราม่าและก็หลากหลายความคิดเห็น ขอให้ท่านผู้ชมนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ การทำบั๊กแบบนี้นะคะ ปกติแล้วเนี่ยเราก็จะไม่สามารถถือปืนบอมได้ใช่ไหมคะ เพราะว่าเราจะต้องถือ เอ็ม เค ถึงสองกระบอกใช่ไหมคะ แต่วิธีนี้นะคะจะเป็นการบั๊กปืนแบบว่าถือ เอ็ม เค หนึ่งกระบอก และสามารถถือปืนบอมได้ตามปกติด้วยนะคะ มาดูวิธีการทำบั๊กปืนแบบเทพๆกันเลยค่ะ สิ่งที่จะต้องเตรียมไปนะคะ ก็ได้แก่ปืน เอ็ม เค นะคะ แล้วก็ปืนบอม ปืน เอ็ม เค ก็ต้องมาเช็คก่อนนะคะ ว่าเราเนี่ยใส่ของแต่งปืนครบหรือเปล่า รวมถึงสโคปของปืนด้วยนะคะ ใส่มาด้วย ต่อไปนะคะในกระเป๋าเราจะพกเพียงแค่แม็กรีโหลดเร็วนะคะ ซึ่งเป็นอุปกรณ์ในการทำบัคปืน mk สิบสี่ ของเรานะคะ แล้วก็จะพกกระสุนไปทดสอบเล็กน้อยนะคะ โอเค มาเริ่มกันเลยค่ะ เมื่อเข้ามาถึงแมปแล้วนะคะ เราก็ต้องหาที่ซ่อนก่อนนะคะ คือตันหยงพยายามมาทำหลายรอบแล้วนะคะ แต่ก็แบบโดนยิงตายทุกทีเลย โอเค อันดับแรกเลยนะคะ ให้เปิดกระเป๋าค่ะ แล้วก็ทิ้งปืนบอมออกจากกระเป๋าไปเลยนะคะ ทิ้งปืนบอมค่ะ แล้วก็ทิ้งสโคปของปืน เอ็ม เค นะคะ ทิ้งไปเลยค่ะ แล้วก็เดินหนีไปให้ห่างหน่อยนะคะ อ่ะ หลังจากนั้นเปิดกระเป๋าค่ะ ลากปืน เอ็ม เค นะคะ ใส่กระเป๋า และก็ไปปิดอินเทอร์เน็ตค่ะ พอปิดอินเทอร์เน็ตเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาลากปืน เอ็ม เค ในกระเป๋าเนี่ย ใส่ช่องที่หนึ่งกับช่องที่สองของปืนนะคะ ใส่ทั้งสองช่องเลย หลังจากนั้นกดเปิดอินเทอร์เน็ตค่ะ รอนะคะ อ่า เมื่อเปิดอินเทอร์เน็ตเสร็จแล้ว ปืนจะปรากฏขึ้นมาทั้งสองกระบอกนะคะ ทั้งช่องที่หนึ่งและช่องที่สอง จากนั้นให้เราลากปืนช่องที่สองค่ะ ใส่ในกระเป๋า พอลากเรียบร้อยแล้วใช่ไหม พอใส่กระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เรามากดที่ แม็กรีโหลด เร็วค่ะ ในกระเป๋านะคะ อ่ะ กดติดตั้งไปเลยค่ะ กดติดตั้งเลยค่ะ พอกดติดตั้งมันจะดังแก๊ก แล้วแม็กบรรจุเนี่ยมันจะเด้งออกมาใส่กระเป๋านะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะต้องกดแม็กบรรจุอีกครั้งหนึ่งค่ะ อ่า พอกดไปแล้วมันไม่มีเสียงใช่ไหมคะ ให้กดครั้งที่สองให้มันมีเสียงดังแก๊กนะคะ อ่า เมื่อดังแก๊กเรียบร้อยแล้ว ให้เราลากปืน เอ็ม เค ในกระเป๋าเนี่ย ลากกลับมาใส่ช่องที่สองเหมือนเดิม อ่า เมื่อลากเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ก็ให้ลากกลับไปใส่กระเป๋าค่ะ อ่า ลากจากช่องกลับไปใส่กระเป๋า อ่า พออยู่ในกระเป๋าเสร็จแล้ว ก็ลากกลับมาทับช่องที่หนึ่งค่ะ ลากปืนทับช่องที่หนึ่งไปเลย อ่า ก็จะเหลือปืนเพียงแค่หนึ่งกระบอกนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็วิ่งกลับไปเก็บบอมซะ ที่เราทิ้งไว้ อ่ะ เก็บบอม เก็บบอมเสร็จแล้ว เก็บสโคป อ่า เก็บสโคปเรียบร้อย เดี๋ยวลองมาเช็คดูนะคะว่า อ่า สโคปใช้ได้ เดี๋ยวเรามาเช็คดูนะคะว่ามันจะโหลดเร็วได้ดีแค่ไหนนะคะ มันจะไวไหมนะ อ่ะ เดี๋ยวไปลองทดสอบยิงดูนะคะ ลองยิงดูนะคะว่ามันจะโหลดเร็วได้สักแค่ไหนนะคะ อ่า ใช้ เอ็ม เค ยังไงให้เหมือนร้อยนัดนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเค เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการบัคปืน เอ็ม เค นะคะ เล่น เอ็ม เค ยังไงให้เหมือนเล่นร้อยนัดนะคะ ก็สำหรับคนที่เล่นปกติที่ไม่ได้ทำการบัคเล่นแบบใช้ความสามารถ ซึ่งเป็นวิธีที่เท่าเทียมแล้วก็ไม่เอาเปรียบใคร อันนี้ก็แสดงความยินดีด้วยนะคะ คุณคือคนดีระดับหนึ่งเลยนะคะ ส่วนคนที่ชอบทำบั๊กก็โปรดระมัดระวังการโดนแบนด้วยนะคะ แล้วก็ทำให้ดู ดูให้รู้ และเอาไว้ใช้เป็นบทเรียนหรือประสบการณ์ ก่อนจะจบคลิปนี้นะคะ เราก็ไม่สามารถที่จะห้ามใครได้นะคะ แต่ตัวเราเนี่ยเลือกที่จะเป็นแบบอย่างที่ดีได้ อยู่ที่ว่าอยากเป็นไหม อ่ะ พูดซะอยากบวชเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะ